สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงทองบางสะพานคืออะไร ทองบางสะพานนี้มีการกล่าวถึงว่าถูกนำมาใส่ในพระสมเด็จ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ใหญ่ชินบัญชร เจ้าของพระสมเด็จ2 ล้านองค์ และเจ้าของทองคำบางสะพาน มาพิสูจน์ให้มันรู้เลยว่าทองบางสะพานที่ FC ให้มาเนี่ย ใช่หรือเปล่า
อ่า
โดยมีอาจารย์โจ๊กเป็นผู้พิสูจน์และก็ตีช่างก่อสร้างช่วยร่วมพิสูจน์ด้วย
นะครับ
อาจารย์โจ๊กก่อนเล่าก่อนว่าทองบางสะพานเกี่ยวข้องกับสมเด็จตอนไหน
ต้องบอกว่า มีคือทองบางสะพานเนี่ยถือว่าเป็นทองศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายคนในอดีตเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นแร่ที่เกิดโดยธรรมชาติเนี่ยก็เชื่อว่าทองที่เอามาใช้ในทำพระเนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะต้องเป็นทองบางสะพานแล้วเขาเรียกว่าทองเนื้อเก้า
ทองบางสะพานถูกระบุว่าเป็นทองเนื้อเก้า
ครับทองเนื้อเก้าเนี่ยจริงๆถ้าเราว่ากันด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อทองเนี่ย 99%
ทองถึงได้ชื่อทองเนื้อเก้าอย่าวางหล่นหายนะครับ
ถูกครับ นะครับ 99%
ครับ
และปกติทองบางสะพานนี่เนื่องจากว่าเป็นคือแร่ที่มันมาจากธรรมชาติเลยเนี่ย
ครับ
เขาจะแพงกว่าทองปกติเนี่ยหลายเท่า
ครับ
แล้วแต่ยุคบางยุคก็2เท่า3เท่าแล้วแต่นะครับ
พี่ใหญ่ขอเสียงหน่อยได้พระได้ทองบางสะพานมาจากไหน
เออเขาไม่
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย
ไม่ให้บอกชื่อครับแต่ให้บอกว่าเป็นพระ
ไม่ให้บอกชื่อ เป็นพระ
อ่า
นะครับ
นี่ได้มาขวดขนาดนี้เลยนะครับ
เราได้เป็นขวด
นี่
โอ้ อันนี้ทำทองได้ประมาณ10 บาท ถ้า
ทำทอง
นะฮะ
ผสมนะ ตอนนี้มันยังเป็น100%อยู่ไง
ถ้า
ยังเป็น100%คือมันลอยมาจากในน้ำเลยบางยังมีพวก
ครับ แช่น้ำมาด้วย
หินอยู่อ่ะนี่คือน้ำมนต์ที่พระท่านใส่ไว้แล้วจะมีพวกหินเศษหินอยู่
ครับ ครับ
ครับ
คือยังไม่มีการสกัดออก แต่ถ้าสกัดแล้วอันนี้ชั่งแล้วทดสอบแล้วคิดว่า10 บาทอยู่ข้างหลัง แต่พก
โอเค
คราวนี้เดี๋ยวเราใช้เครื่องตรวจรู้เลย ว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับขออนุญาต
อาจารย์โจ๊กเขาเริ่มมาใส่เดี๋ยวเราลองใส่ก่อน
ครับ
เขาเริ่มมาใส่พระสมเด็จตอนไหนทองบางสะพาน
จริงๆเนี่ยไม่ได้มีระบุไว้ชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่า
ไม่ระบุ ครับ
หลายคนเนี่ยคือจริงๆถามว่าช่วงจริงๆ2451ไปก็มีเยอะนะครับมีพูดถึงเยอะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อว่าทองที่ศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติเนี่ยคือทองบางสะพานแค่พกทองไว้ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
เอ้าพี่ใหญ่ขอสักชิ้นหนึ่ง ผมอยากได้ความศักดิ์สิทธิ์ <laughs> บางสมเด็จดั้งเดิม
นะครับทีนี้เดี๋ยว นะครับจะปรับ
พี่ใหญ่มีสมเด็จทองคำไหม
อ่ะไม่ยังไม่มี
ฮะ
นะฮะ
ชิ้นละ500,000
โอเคนะครับนี่เราโฟกัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เราจะมาวิเคราะห์ทองบางสะพาน
ตรวจเลย
พี่ใหญ่โดนมาเปล่าเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวก็รู้
คือ
เดี๋ยวก็รู้ว่า
เดี๋ยวจะรู้ว่า หลวงพ่อนะฮะ <laughs> ยังไงนะครับ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าหลวงพ่อผิดศีลไหม
นะ
เออ
โอ้ถ้าหลวงพ่อไม่ผิดศีลนี่ได้กุฏิเลยดิ
นะครับ นะครับ
ก็สงสัยจะเต็ม
<laughs> อ้าว
เห็นไหม นี่มา97แล้วนะครับ
ใจชื่อแหละ
รอดแล้วเรา
เฮ้ยไอชิ้นนี้ต้องมอบเป็นตัวอย่างให้อาจารย์โจ๊กนะครับ
ทีนี้ตั้งใจมาให้แล้วจริงตั้งใจมา
นะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
เอาไว้เป็นตัวอย่าง
คือไว้ให้ไปศึกษาเพราะว่าอาจารย์โจ๊กแก เป็นนักวิชาการใช่ไหมเราก็สนับสนุนอยู่แล้วนะเพราะเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย ยังไม่ได้99เลยอาจารย์หรือมันอาจจะ
คืนนี้ความเป็นแร่เนี่ยมันมาด้วยกัน
อ๋อความเป็นแร่มันจะไม่เสมอกัน
นะครับ 96ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่า โดยทองทั่วไปนะครับมันก็อยู่ถ้าเป็นพระนะ
ครับ
จะอยู่ประมาณ80กว่าพระเหรียญที่เป็นเหรียญทองเลยพวกนี้ครับ85
ครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้สังกะสีแล้วก็ชุบทอง
อ๋อใช่ใช่
นะฮะ
อันนี้โดนมันมาเยอะ
เรารอดแล้วแหละ
<laughs> คือถ้าใครเช่าพระทองคำเนี่ยต้องมาวิเคราะห์อย่างนี้เลยนะครับ
นะฮะ
อันนี้ส่งตรงมาจากในน้ำครับ
ครับ
นะครับนี่ก็ชัดเจน1นาทีรู้ผล
เราจะมาดูว่าเป็นทองอะไร
นะครับ นะครับก็
23K
คือปกติทองเนี่ยถ้า 100% มันจะ 24K นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ 96.5% นี่ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ
เป็น ครับ
เพราะว่า เนื่องจากมาเป็นแร่ครับเขาก็มีแร่อื่นปนมาด้วยกัน
ต้องมีแร่อื่นผสม
ครับแต่ว่าที่เป็น 99.99 เนี่ยที่เฮียกุยมีนะ นะครับไม่ใช่ไม่มีมีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
<coughs> มีเหมือนกันเป็น 99.99 ด้วย
ครับ
นั่นเกือบ100เลยนะครับอันนั้น ต้องไปเจอเฮียกุยต้องขอเฮียกุยดูอีกทีนึง
นั่นแสดงว่า มันเป็นบ่อแล้ว หรือเอามาสกัดออกมาแยกออกมา
อ่า
เอ้ยเขาเป็นแบบนี้เหมือนกันเขาเป็น
บางทีเป็นไปได้เพราะสมัยก่อนทองเยาวราชมัน99กว่า 99.5 ถ้าทองเยาวราชสมัยก่อน
ครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เรา 96
เฮ้ยพี่ใหญ่เดี๋ยวถอดทองมาวิเคราะห์เลยดิ FC ถามเลยว่าใหญ่ใส่ทองเก๊ป่ะพี่ใหญ่เอาจริงเอาจริงเอาจริง
จริง
เอามาวิเคราะห์หน่อย นี่นะครับเราจะมาวิเคราะห์ว่าเลทเนี่ยมันมีคนถามว่าใส่ของเก๊ไป
โอ้โหมาเดี๋ยวขออนุญาตดู อ่า
ถ้าบอกเก๊ต้อง10 บาทก็บอกเป็น10 บาทนะไม่ใช่ของเก๊
อ่า
580,000นะครับ
<laughs> นี่เราจะวิเคราะห์ว่า
เก๊ได้ยังไง
คืออาจารย์ขอวิเคราะห์หน่อยว่าตอบข้อสงสัยว่า
อ่า เอาเลยนะ
ทองใหญ่ที่มันทองเก๊เปล่าวะ
อันนี้ขายนี่ตอบโจทย์เลยนะเดี๋ยวเทปนี้ต้องแชร์เยอะๆทาง FC ลุยเลยเนี่ย
ตอบโจทย์เลยนะเนี่ย
ว่า
อ่า
อาจารย์ทองในที่ในตามตลาดนี้เขาจะ เป็นเท่าไหร่
96 95 95 กว่า
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นพระก็ที่บอก85
85ก็ถือว่าเป็นเรียกชื่อว่าขึ้นชื่อว่าพระทองคำ
พระทองคำอยู่ประมาณนี้85ขึ้นนะครับสูงสุดก็อยู่ประมาณเท่านี้90กว่า95
การเช่าพระทองคำอยากข้อแนะนำนิดนึงครับว่าให้เขาให้ร้านทองออกไปรับรองมาด้วยนะครับเดี๋ยว
ใจหายเลยวันนี้เนี่ย
นะโอ้ยเรียบร้อยไอ้ในเจ้าวัดเขาบอกแล้วว่า
ระวัง
เอามาจากน้องสาวที่อยู่บางสะพาน
อ่า
ขึ้นจากน้ำแล้วส่งตรงมาเลย
น้ำยังอยู่เลย
แล้วก็ยกให้กรรมสิทธิ์เราเลย
น้ำเขา
นะครับ
นั้นเลย
อันนี้คือถ้าขึ้นมาน้อยกว่านี้ก็ไปเคลมกับร้านเอา
จากร้าน
<laughs> นะไปเคลมกับร้านเอา
อันนี้นะครับสำหรับ FC ที่สงสัยนะครับว่าทองใหญ่จะเก๊เปล่าวะแต่ผมว่าไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ของผม
อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของผม อาจารย์โจ๊กครับในส่วนของทองคำที่เราเจอทองคำประเภทไหนในองค์พระ
ครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เจอทองดอกบวบ ก็คือทองดอกบวบเนี่ยเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับมีทองแดงผสมเงินสังกะสีอยู่กลุ่มเนี้ย
ครับ
และอาจจะมีธาตุมากกว่านี้ที่เราไม่รู้ นะครับ
อ่า
แล้วก็ออกมาถ้า สังกะสีเยอะมันก็จะกลายเป็นทองเหลือง
ครับ
ทองแดงคือทองเหลืองนี่ไม่เป็นธาตุแต่ทองแดงกับสังกะสีรวมกันเป็นทองเหลือง
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าทองดอกบวบที่สวยๆเนี่ยเนื้อก็จะเป็นเหมือนทองเลย
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับเครื่องตัวนี้เนี่ย มันวิเคราะห์เนื้อโลหะ
แม่นยำมาก
แม่นยำมาก
ครับ
คือถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยจบเลยเหมือนกัน
ครับ ก็จะเป็นพระเหรียญมาก็รู้ผลเลยนะครับ
รู้ผลเลยว่าเหรียญรุ่นแรกกับเหรียญปลอมเนี่ยจะชัดเจนเลย
ครับ
คือวิธีการผสมโลหะให้เหมือนกันนี่มันยาก เปอร์เซ็นต์นะนั่นแหละเปอร์เซ็นต์
ครับคือ
คือถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยก็คือทองเหลืองได้
ครับ
แต่ถ้าแยกแยะเข้าไปในทองเหลืองเนี่ยเราจะได้รู้ว่าสัดส่วนของ ทองแดง
คือ <coughs> ถ้าคนจะปลอมเนี่ยก็ไม่น่าจะปลอมทอง 85% มันแพง
อ่า
ง่ายๆเลยนะครับ
ครับใน
ถ้าเราไปซื้อของที่เราเชื่อว่าปลอมเนี่ย150 บาท
อ่า
เราได้ทอง 85% ก็ซื้อมาเถอะ
<laughs> ซื้อมาเลย
ครับ <coughs> ใช้คำนี้เลยนะ
ครับผม
ถ้าเกิดเขาปลอมเนี่ยแต่ว่า เราซื้อมาถูกแต่เราได้ทอง 85% เราซื้อมาเลย
ครับตอนนี้เนี่ยเราจะเน้นในส่วนของเรื่องพระสมเด็จเป็นหลัก
นะ ครับ
ถ้าจะเปิดเป็นสถาบันหรือเป็นอะไรเนี่ยเนื้อโลหะนี่เราตรวจง่ายเลย
เนื้อโลหะง่ายมากจบง่ายครับ
จบง่ายจบง่าย
ก็คือมันก็โอเคแหละว่าถ้ามีคนมาทำใหม่เงี้ยบางเนี้ยทำให้มันสัดส่วนพอดีมันก็อาจจะยากเหมือนกัน
อ่า อะไร
แต่ถ้าไปเจอกับธาตุ <coughs> ธาตุที่อย่างเงี้ยทองเงี้ย
ทอง
ผมว่าปลอมมาก็ไม่คุ้ม
สีทอง
นะฮะปลอมมาไม่คุ้มใช่
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มในการปลอม
นี่ใครจะตรวจทอง
ไม่ใช่ทองเปียกทอง เปียกทอง
อันนี้เปียกทอง
ลองตรวจดูว่าเปียกทองจริงหรือเปล่า
อ่ะอันนี้เปียกทองใช่ไหม
อันนี้ของ FC
FC เราจะมาตรวจอันนี้เปียกทองหรือทองแต่เขาขายเป็นทองอยู่แล้ว
นะฮะ
ไม่เปียกทอง
เขาขายเป็นเปียกทอง
เปียกทอง
อาจารย์เปียกทองคืออะไรครับ
คือเปียกทองเนี่ยคือเดิมเนี่ยเนื้อจะเป็น <coughs> ทองแดงเงิน สังกะสี
อ่า
นะครับผสมกันด้วยเทคนิค เขามีวิธีของเขาแล้วออกมาจะเหมือนทอง
อ่า
แล้วค่อยเอาไปเปียกคือทองเนี่ยจะถูกละลายกับประหลอด
อ๋อ
นะครับ
ครับ
คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าตอนออกมาเนี่ยไล่ประหลอดหมดไหมแค่นั้นเองนะครับ
ครับ อันนี้ถ้าเราใช้กล้องส่องเราจะเห็นอะไรบ้าง
เราก็จะเห็นกันเนื้อโลหะ
เห็นที่เรียนโลหะ
มันก็ดูได้ไม่
มันมีทองคำไหม
มันก็ดูได้เท่านี้ครับเพราะมันมาเนื้อเดียวกันหมดแล้ว
เราต้องเข้าเครื่อง
ครับเราต้องเข้าเครื่องอย่างเดียว
เลยเราจะเข้าเครื่องให้ดู
นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นของ
FC
FC
FC นะครับที่เข้ามาในงานนะครับ
ที่มาชม ครับ
ตกลงนี้ของใครครับ
<laughs>
<laughs> ครับ นะครับ
ไม่ใช่ของพี่ใหญ่แน่
พี่
นะครับ
ไปส่องที่อื่นโดน 3,000 นะ
โอ้
<laughs>
นะครับ
นี่เราจะวิเคราะห์ในส่วนของเปียกทอง
ครับ สักครู่นะ อ๋อเนี่ย โอเคนะครับมาละ
เรื่องเปียกทองนี้เป็นเทคนิคการทำทอง
ก็ช่างทองโบราณก็คือแทนที่เราต้องใช้ทอง
ของช่าง
100% ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ทำทองดอกบัวก่อนแล้วก็ไปเปียกทองแท้ข้างนอกอีกทีนึง
อ๋อ
ครับ
ทำเป็นทองดอกบัวทำให้ได้น้ำหนัก
ครับ
เฮ้ย
เล่นแร่แปรธาตุสมัยโบราณ
ฝีมือ
ครับ อันนี้เราก็เห็นนะ ที่บอกครับว่าเราจะที่ผมพูดอย่างเงี้ยเราจะเจอ ทองแดงสังกะสีนะครับ
ครับ
เป็นหลัก
ยังไม่มีเงินเลยนะไม่มีทองเลยเนี่ย มีไหม
มีเงินน้อยมากนะครับมีนิดนึงทีนี้มันจะมีแบบเปียกทองถ้าเกิดออกมาแบบสวยอันแปลว่าเนี้ยอันนี้คือทองดอกบัวถ้าเป็นค่านี้นะ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเปียกทองเนี่ยทองจะขึ้น
ใช่ จะมีค่า
อันนี้ไม่ได้เปียกทองเลย
อันนี้
อันนี้ไม่ใช่เปียกทอง
ไม่ ได้เปียกทอง
อันนี้จะเป็นทองดอกบัว
เป็นทองดอกบัว พี่ซื้อเปียกทองหรือทองดอกบัวมา
อันนี้เรียกทองดอกบัว
นี่เป็นทองดอกบัวนะ
เพราะดอกบัวก็ดอกบัว
<laughs> ผมไม่บอกว่าฟ้าพี่เปียกทอง
ไม่มีปัญหา เพราะเราเรียกไม่ถูกไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ นะครับก็ เรา <coughs> ก็จะเห็นนะครับคือมีเงินนิดนึงนะครับคราวนี้ โทษนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าจะดูเปียกทองเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแม่พิมพ์ของเฮียยอด
เปียกทอง เปรียบเทียบกัน
นะครับ อันนี้ชินราชนะครับอันนี้ของ ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะ
ครับ
ผมขอยืมมานะครับ
ครับ อันนี้เป็นแม่พิมพ์
เพื่อ แม่พิมพ์เปียกทอง
เปียกทอง
นะครับ จะได้ดูค่านะครับ
ไม่ได้เอาพระมา
อันนี้ยืมเฮียยอดมานะครับจะได้เห็นค่ากันว่า
ครับ
ถ้าเป็นเปียกทองแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาให้เห็นหน้าพระเลยดีกว่า
ครับ
นะครับ โทษนะ เราตรวจเลยนะครับ ว่าถ้าเป็นเปียกทองเนี่ยเราจะเจอค่าอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
เปียกทองมีทองคำ
ครับก็
มีเปอร์เซ็นต์ทองคำ
พอมีเครื่องปุ๊บก็เลย ขอยืมเฮียยอดมา <laughs> ส่งมาให้หน่อยนะครับ
โอ้ยทองคำต้องเยอะเปอร์เซ็นต์เยอะ
นะครับ ทอง 58% นะครับเงิน 22 นะครับสังกะสีมีน้อยกลับกันนะครับ
ครับ
จะมีเนื้อเงินที่มากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทองแดง 12% อันนี้ยังไม่สุดนะเดี๋ยวรอสุดก่อน
ครับ
นะนี่เห็นเบื้องต้น คือถ้าเราไปเจอ ท้องตลาด
เปียกทองแบบนี้ซื้อไว้เลย
250 บาทซื้อมาเลยคุ้มนะครับ เพราะมันไม่คุ้มกันที่เขาจะทำ
<laughs> ไม่คุ้มที่จะทำแต่คนเราจะซื้อคุ้ม
นะครับ นะครับ
ถ้าเจอเปียกทองแบบนี้ โอ้ย คนทำทองทำมาขายเจ๊งเจ๊งเลย
ครับ
เอาแตกเลยตรงนี้
พี่ใหญ่พกมาป่ะ
ฮะผมอะ
<laughs> ไม่มี
ไม่ผมมาตัวพอแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้เห็นนะครับว่าถ้าเมื่อกี้เราเป็นทองดอกบัวนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นเปียกทองโอเคเปอร์เซ็นต์ทองอาจจะปรับเปลี่ยนได้มันไม่จำเป็นต้องมา58นะครับ
ครับ ไม่ต้องเป็น 58
มันอาจจะ10ก็ได้นะครับอาจจะ15ก็ได้แล้วแต่นะครับ
ครับ อันนี้เจ้าของร้านทองทำ หมายถึงว่าคนตัว
อ๋อ ตัวช่างทองทำเองนะครับ
ช่างทองทำเอง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่านะครับก็น่าจะไปหน้าสรุป อันนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ที่สู่มาสมบัติสามแผ่นดินนะครับก็จะเห็นได้ว่า ทอง58นะครับเงิน22
อาจารย์ตัวแม่พิมพ์นี้เขาเก็บไว้พิมพ์พระ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวนี้ใช้ไหมอ่ะ ถ้าเข้าใจนะใช้ไหม
ใช้ต้องมีใช้มาบ้างนะ
ต้องมีใช้มาบ้าง
นะครับ
อันนี้สมเด็จพิมพ์ชินราช
ชินราชนะครับ ดูเป็นพิมพ์
ใครมีเก็บไว้ก็ก่อนอันนี้เก็บไว้ได้นะครับแต่ตอนนี้โอ้ทำใจ
ตั้งใจ <laughs> นะครับ
<laughs> ตอนนี้ทำใจนะครับ
ก็
แต่ก็ไม่สามารถผ่านเครื่องตัวนี้ได้
ถ้าไปเจอก้อนเท่านี้แล้วเจอทอง 58% เนี่ย
เออ
ก็เก็บไว้เลย
เก็บไว้เลยไม่ต้องความรู้ว่าใครเก๊แท้
นะครับ
<laughs> เก็บไว้เลย
ไม่ต้องคิดมากนะเพราะว่าเป็นทองนะแล้วเก็บไว้นะครับ
มีทองคำ58%
อันนี้ก็อะไรอ่ะ2411นะครับอันนี้นะครับก็
ครับ
การนี้ก็เห็นว่าถ้าเปียกทองจะเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับเนื้อก็จะมีเงินเยอะหน่อย
ครับ
นะครับมากกว่าสังกะสีแล้วก็มีทองนะครับทองแดงมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มทองดอกบวบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ นะฮะ
ก็ตอนนี้ถ้าใครสนใจจะดูศึกษาสมเด็จ
ครับ
ตามตำรา
เก็บพระสมเด็จตามตำราครับ
เก็บพระสมเด็จตามตำรากับอาจารย์โจ๊กตอนที่ 65กว่าๆแล้ว
นะครับ ครับ
ก็ สอนเก็บสอนทุกเรื่อง
ครับ
แต่อย่าถามเรื่องซ้ำๆนะครับ
บางทีไม่ได้ตอบแต่ว่าเนี้ยอย่างที่บอกแหละว่าอย่างเครื่องเนี้ย มันถ้าเป็นโลหะเนี่ยเราจบเลย
<laughs> คือโลหะทุกชนิดเหรียญเนี่ยถ้ามีรุ่นแรกมาเทียบนะใครทำปลอมนึกจบเลย
ครับ อ๋อครับ ได้ครับ
ครับ
อาจารย์ดูนิดนึง
ครับ
ได้ครับ คือถ้าเราเจอแล้วเรา ประเมินได้ว่าเป็นทองเก็บไว้เลย
ครับ
พอค่าทองก็แพงกว่า
คุ้มแล้วนะครับ
แต่ก่อนทองไม่ค่อยแพงไงค่าอะไรเยอะมาตอนนี้ดิ
ครับ ก็
save save
ครับ
สำหรับคนที่คาใจว่าทองคำใหญ่อะ เก๊หรือไม่เก๊เนี่ย
อันนี้ทองเลสนะนี่ทองเลส
ทองเหล็กนะครับ
ครับ
ของแท้นะครับแต่ไม่ใช่ ไม่ของผม ครับถ้าใครจะสนใจศึกษาเก็บพระสมเด็จตามตำรากับอาจารย์โจ๊ก
ครับ
ก็เข้าไปในช่องอาจารย์โจ๊กช่อง YouTube
ครับ
ของผมนี่ถามทุกเรื่องที่คนอื่นสงสัยมาอันนี้เป็นวิชาการ
ครับ
ของผมวิชาการกึ่งบันเทิง
แต่ว่า
<laughs> ก็
ไปย้อนดูของคุณไตรเทพน่าจะของผมอย่างเดียวน่าจะเกือบ90ละ 90
เกือบ 90แล้วพยายามทำ playlist อยู่
ครับ
ปลายเดือนพฤศจิกา3 เสาร์สุดท้ายนะ
ครับ
เราจะกำหนดวันเสวนากัน
ครับ
เบื้องต้นอาจารย์ตอนนี้คืบหน้าไปไหนพูดให้หน่อยให้ FC ชื่นใจหน่อย
เขียนโครงการเสร็จแล้วนะครับโครงการมีแล้วก็เหลือใส่วันอย่างเดียวเนื้อหาไม่กังวลเนื้อหามีเยอะ
เนื้อหาไม่กังวลนะครับก็
ครับ
เดี๋ยวจะแจ้งไปในช่วงต้นเดือนหน้า
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ